ค่ะ ชื่อบีมนะคะ เป็นนักศึกษาแพทย์จากโรงพยาบาลศิริราชค่ะ ก็อย่างตอนแรกที่มีเรื่องอาการกัดฟันแล้วก็ปวดหัวร่วมด้วยใช่ไหมคะ ก็เลยได้รู้จักรุ่นพี่ค่ะว่าแบบว่าคุณหมอจิกเขาได้มีการทำการรักษาด้านนี้ด้วยการจัดฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยสนใจเข้ามาปรึกษาคุณหมอค่ะ ก็ได้ทำการจัดฟันแล้วก็ใส่ V shape กับคุณหมอจิกค่ะ คือตอนตั้งแต่สมัยเด็กๆอะค่ะ ก็จะนอนกับคุณแม่ใช่ไหมคะ ก็คุณแม่ก็จะบอกว่าเป็นคนนอนกัดฟันอยู่แล้ว แล้วยิ่งแบบว่า2-3 ปีก่อนที่จะดัดฟันนะคะ ก็มีอาการปวดหัวไมเกรนร่วมด้วย แต่ตอนแรกคิดว่าเป็นเกี่ยวกับการเรียนการเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาปรึกษากับคุณหมอก็คิดว่ามันมีความสัมพันธ์กัน แล้วหลังจากแบบดัดฟันแล้ว แล้วก็ใส่ V shape แล้วก็อาการแบบปวดหัวอะไรอย่างงี้ก็คือหายไปเลย รวมกับพวกการกัดฟันก็หายไปด้วยค่ะ หนูที่เป็นแบบว่าเกี่ยวกับทางแพทย์ก็อาจจะไม่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องทันตกรรมมากอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าก็เป็นนวัตกรรมที่แบบว่าใหม่ เพราะว่าไม่เคยเห็นคุณหมอท่านไหนทำด้านนี้มาก่อนนะคะ ก็รู้สึกว่าแปลกใหม่ จริงๆคิดว่า 100% เลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ดัดฟันเสร็จอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือถึงแม้จะเรียนหนักเท่าเดิมอะไรเท่าเดิม แต่ก็ไม่มีเรื่องอาการปวดหัวหรืออะไรเลย เรื่องกัดฟันยังอยู่เป็นหอนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ ก็นอนกับเมด เมดก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องกัดฟันอีกแล้วด้วยค่ะ ก็อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งใหม่นะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้รู้จัก จริงๆแนะนำให้มาปรึกษาคุณหมอ ถ้ามีอาการแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องปวดหัวไมเกรนหรือว่าการนอนกัดฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันก็มีผลต่อฟันมากเลย การนอนกัดฟัน ก็มาปรึกษาคุณหมอได้นะคะ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ Thanks.